ขาซ้ายขึ้นสูงสูง แบมือกว้างๆกดแน่นๆตัวไม่ต้องโยกกลับมานะคะ เข่าซ้ายแตะไหล่ซ้ายหายใจออกไม่ก้มหน้านะคะ หายใจเข้าขาซ้ายขึ้นสู่เพดานค่ะขึ้นสู่เพดาน หายใจออกวาดขาซ้ายมาทางซ้าย ยกไว้ไม่วางพื้นกระดกเท้าเยอะๆโอเคค่ะงอเข่ากลับไปที่ท่าโต๊ะ รอบที่3ขาซ้ายขึ้นสู่เพดานหายใจเข้าขมิบก้นนะคะยกข้อเท้าให้สูงกว่าก้น แล้วดึงหัวเข่าไปที่หัวไหล่ด้านซ้ายหายใจออก ให้ถึงเลยค่ะมันจะได้ดึงข้อต่อขาหนีบไปด้วย กลับขึ้นไปด้านบนหายใจเข้า ส่งขาซ้ายมาตรงๆค่ะมาถึงหัวไหล่ซ้ายเลยกระดกเท้าซ้ายเหยียดออกมาค่ะพี่เอี้ยงเหยียด แล้วค้างไว้ให้สูงนะคะปลายเท้าซ้ายขึ้นสูงโอเคพับขางอเข่าวาง ขาคู่นะ รอบที่4ขวาขึ้นสูงหายใจเข้า ดึงเข่าแตะหัวไหล่ด้านซ้าย หายใจออกนะกลับขึ้นไปค่ะหายใจเข้าสูงอีก หายใจออกค่ะวาดขามาทางซ้ายเฟลกเท้าไว้ตามองไปด้านหน้า พับเข่าวางขาคู่ ขอ5รอบนะคะรอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้าขาซ้ายขึ้นสู่เพดาน ขมิบก้นข้อเท้าสูงสูงตามองไปทางด้านหน้า เข่าแตะไหล่หายใจออก หายใจเข้าเตะขึ้นสูง หายใจออกวาดขาซ้ายไปทางซ้าย หายใจออกวางเข่าคู่ yes ครบ5แล้วค่ะหมอบกราบสบายๆพักอยู่ในท่าชายโพสนะคะหรือท่าเด็ก